นี่คือ หก สิ่งบนโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน นี่คือ Point Nemo จุดเล็กๆ ที่ได้ชื่อว่าห่างไกลจากมนุษย์ที่สุดในโลก ที่แห่งนี้อยู่ทางตอนใต้ของมหาสมุทรแปซิฟิกอันเวิ้งว้าง หากคุณสงสัยว่า Point Nemo อยู่ไกลแค่ไหน ระยะทางเหนือจรดใต้ของไทย จากอำเภอแม่สายถึงอำเภอเบตง มีระยะทาง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ กิโลเมตร แต่แผ่นดินที่อยู่ใกล้ Point Nemo ที่สุด คือเกาะร้างที่อยู่ห่างออกไปถึง สองพันหกร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตร ถึงแม้มันจะได้ชื่อว่าจุดที่ห่างไกลที่สุดในโลก แต่ก็เคยมีมนุษย์ไปเยือนที่นั่น นั่นคือทีมสำรวจคริสบราวน์ พวกเขาเดินเรือไปถึงที่นั่นในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เมื่อไปถึง Point Nemo พวกเขาได้ลงไปเล่นน้ำและถ่ายรูป แต่เกิดเรื่องที่น่าประหลาดใจขึ้น เมื่อมีนกอัลบาทรอสบินมาก่อกวน ซึ่งไกลขนาดนี้ไม่น่ามีนกชนิดไหนบินมาถึงได้ แต่ไม่ใช่กับนกอัลบาทรอส เพราะมันเป็นนกทะเลขนาดใหญ่ที่ร่อนได้ไกลที่สุดในโลก ซึ่งมันสามารถบินหาอาหารได้ไกลถึงวันละ หนึ่งพัน กิโลเมตรเลยทีเดียว และด้วยความห่างไกลจากมนุษย์มาก ทำให้ที่แห่งนี้เป็นสถานที่ทิ้งขยะอวกาศมากมาย จนได้ชื่อว่าสุสานยานอวกาศอีกด้วย คุณรู้หรือไม่ว่าในตอนที่นักบินนำเครื่องบินรบลงจอดบนเรือบรรทุกเครื่องบิน พวกเขาจะเร่งเครื่องเต็มกำลังแทนที่จะผ่อนคันเร่ง ไปดูกันครับว่าเพราะอะไร อย่างที่เรารู้กันดีว่า สาม สถานที่ทำงานที่ได้ชื่อว่าอันตรายที่สุดในโลก คือเหมืองใต้ดิน แท่นขุดเจาะน้ำมัน และดาดฟ้าเรือบรรทุกเครื่องบิน ซึ่งดาดฟ้าเรือบรรทุกเครื่องบิน มีความอันตรายมากจากเครื่องบินรบที่บินขึ้นลงตลอดเวลา ซึ่งการลงจอดบนดาดฟ้าเรือที่มีความยาวเพียง สามร้อยสามสิบสาม เมตรนั้น เครื่องบินรบแต่ละลำจำเป็นต้องมีตะขอไว้เกี่ยวกับสายสลิงบนดาดฟ้าเรือ เพื่อช่วยชะลอและหยุดเครื่องบินให้ลงจอดบนรันเวย์ที่สั้นขนาดนี้ได้ แต่ในจังหวะที่ตะขอกำลังเกี่ยวกับสลิงนี่เอง นักบินจะต้องเร่งเครื่องยนต์เต็มกำลังแทนที่จะผ่อนคันเร่ง เพราะหากเกี่ยวสลิงไม่ติด การเร่งเครื่องยนต์จะช่วยให้เครื่องบินสามารถบินขึ้นไปต่อ และกลับมาลงจอดได้อีกครั้ง แต่หากนักบินไม่เร่งเครื่องยนต์ในจังหวะนี้ เมื่อเกี่ยวสายสลิงไม่ติด ตัวเครื่องบินจะไม่มีความเร็วมากพอที่จะส่งตัวเองบินขึ้นไป และตกไปยังทะเลแบบนี้ครับ นี่คือ สาม อุปกรณ์ที่ทำให้มนุษย์บินได้ สาม Flyboard Air คุณอาจเคยเห็น Hoverboard มาแล้วในหนังระดับตำนานอย่าง Back to the Future ที่ลอยได้โดยไม่สัมผัสพื้น ซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วในยุคนี้ และนี่คือ Flyboard Air มันคือบอร์ดที่ติดตั้งเทอร์โบเจ็ตห้าตัวที่สร้างแรงยกทำให้ผู้ใช้สามารถลอยและบินได้ ซึ่งมันบินได้เร็วกว่า สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบินได้นานถึง สิบ นาที ซึ่ง Flyboard Air ได้ไปแสดงโชว์ด้วยการบินแข่งกับรถ เอฟ วัน มาแล้ว ซึ่งราคาค่าตัวเจ้า Flyboard Air ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดล้านเจ็ดแสน บาท สอง Jet Suit นี่คือชุดที่จะทำให้คุณบินได้ราวกับไอรอนแมน มันคือ jet suit ที่มีเทอร์โบเจ็ตห้าตัว ประกอบไปด้วย jetpack ด้านหลังหนึ่งตัว และแขนอีกข้างละสองตัว ซึ่ง jet suit นี้สามารถทำความเร็วได้สูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบินได้นานถึง สิบ นาที ซึ่งมันถูกสร้างและพัฒนาโดยบริษัท Gravity Industry ที่มีราคาค่าตัวประมาณ สิบสี่ล้านสามแสนบาท และได้มีการจัดการแข่งขัน jet suit ครั้งแรกของโลกมาแล้ว เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ดูไบนั่นเอง หนึ่ง Jet Wingsuit นี่คือชุดที่จะทำให้คุณบินได้ราวกับเครื่องบิน มันคือชุดที่ประกอบไปด้วย เป้สะพายหลังที่ติดปีกคาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักเบากว้างกว่า สองจุดสี่ เมตร และติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์ไบน์สี่ตัวที่ปีก ทำให้สามารถบินได้เร็วถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันมีเพดานบินอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อย เมตร ที่บินได้ไกลถึง ห้าสิบ กิโลเมตรเลยทีเดียว และยังติดตั้งร่มชูชีพไว้ถึง สาม ชุด ซึ่งนักบินจะใช้การขยับแขนและเท้าเพื่อการเลี้ยวบังคับทิศทาง ซึ่งชุดนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ประมาณ แปดถึงยี่สิบ ล้านบาทครับ คุณรู้หรือไม่ว่า สาม สถานที่ที่มีแรง G มากที่สุดในโลกอยู่ที่ไหน แรง G ย่อมาจากคำว่า gravity หรือแรงโน้มถ่วงของโลก และเมื่อคุณขับรถยนต์แล้วเหยียบคันเร่งอย่างแรงจนหลังติดเบาะ เท่ากับคุณถูกแรง G ดึงไปด้านหลังอยู่ ซึ่งแรง G หรือ G-force นี้ก็คือความเร่งที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงความเร็วหรือทิศทางอย่างกระทันหัน เราไปดูกันครับว่า สาม สถานที่บนโลกที่มนุษย์จะเผชิญแรง G ได้มากที่สุดอยู่ที่ไหนบ้าง สาม ในรถแข่ง เอฟ วัน นักแข่ง เอฟ วัน จะเผชิญแรง G กว่า ห้าถึงหก G ในจังหวะการเบรกหรือการเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง เช่นโค้งเจ็ดในสนามมูเจโลประเทศอิตาลี นักแข่ง เอฟ วัน จะเจอกับแรง G ในโค้งนี้ถึง ห้าจุดหก G สอง ในเครื่องบินรบ เครื่องบินขับไล่เหล่านี้ขึ้นชื่อเรื่องการเปลี่ยนทิศทางด้วยความเร็วหลายร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งนักบินจะเจอกับแรง G เก้าถึงสิบ G และอาจทำให้พวกเขาหมดสติได้ ดังนั้นนักบินขับไล่จึงต้องสวมชุด G สูทหรือชุดป้องกันแรง G ซึ่งชุดนี้จะช่วยลดการไหลของเลือดที่ไปสะสมบริเวณเท้าส่วนล่างมากเกินไป จนทำให้สมองขาดเลือดและหมดสติได้ หนึ่ง เครื่องเหวี่ยงสร้างแรง G ศูนย์ฝึกนักบินหลายแห่งจะใช้เครื่องเหวี่ยงนี้ในการฝึกนักบินให้ทนทานต่อ G-Lock หรืออาการหมดสติจากแรง G ซึ่งเครื่องเหวี่ยงนี้สามารถสร้างแรง G ได้มากกว่า สิบห้า G เลยทีเดียว นี่คือ สาม ยานพาหนะที่จะทำให้คุณบินได้ สาม Volonaut Airbike หากคุณเบื่อกับการขี่มอไซค์แบบเดิมๆแล้วล่ะก็ นี่จะทำให้คุณสนุกสนานกับการขี่มากขึ้น มันคือ Volonaut Bike มอไซค์บินได้ที่ขับเคลื่อนด้วยเทอร์โบเจ็ต มันมีน้ำหนักเบากว่ามอไซค์ทั่วไปถึง เจ็ด เท่า เพราะตัวรถทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักเบา มันทำความเร็วสูงสุดที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังมีระบบลอยตัวแบบอัตโนมัติ ที่จะช่วยให้ผู้ขับขี่ลอยตัวได้โดยไม่ต้องกังวลว่าจะตกลงไปยังพื้น ส่วนราคาค่าตัวยังไม่เปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่ามีราคาค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สี่ล้านแปดแสน ถึง แปด ล้านบาท สอง Jet Racer Zapata หากคุณอยากได้รถที่บินได้ แถมคล่องตัวราวกับเครื่องบินรบ ยานลำนี้คือคำตอบครับ นี่คือ Jet Racer มันขับเคลื่อนด้วยเทอร์โบเจ็ตถึง สิบ ตัว ที่ทำความเร็วได้ถึง สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบินได้นาน สิบ นาที ซึ่งมีเพดานบินอยู่ที่ สามพัน เมตร ด้วยความคล่องตัวของ Jet Racer คุณสามารถขับมันควงสว่านได้ราวกับเครื่องบินรบ ถ้าคุณไม่เวียนหัวก่อนนะครับ และ Jet Racer ลำนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า ล้านบาท หนึ่ง Jetson One นี่คือยานบินส่วนตัวที่ใช้มอเตอร์ใบพัดไฟฟ้าอันทรงพลังถึง แปด ตัว มันสามารถทำความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบินได้นานถึง ยี่สิบ นาที ซึ่งมีเพดานบินสูงสุดที่ สี่ร้อยหกสิบ เมตร ถึงแม้จะบินได้สูงเกือบครึ่งกิโลเมตร แต่คุณไม่ต้องกังวลไป เพราะ Jetson One ได้ติดตั้งร่มชูชีพไว้ให้ด้วย และหากคุณอยากเป็นเจ้าของยานบินลำนี้ มันมีราคาค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สี่ล้านหนึ่งแสนบาทครับ นี่คือยอดมนุษย์ ผู้ที่โดดจากอวกาศลงมายังพื้นโลก ชายคนนี้คือเฟลิกซ์ บอมการ์ตเนอร์ นักกระโดดร่มมืออาชีพชาวออสเตรีย เขาเป็นส่วนหนึ่งในทีมของเหล่ายอดมนุษย์อย่าง Red Bull ที่ทำในสิ่งที่ไม่มีมนุษย์คนไหนทำได้ นั่นคือการดิ่งพสุธาจากอวกาศ เฟลิกซ์ใช้เวลาเตรียมตัวกับภารกิจนี้ถึง ห้า ปี จนกระทั่งในปี สองพันสิบสอง ภารกิจนี้ได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อเฟลิกซ์ขึ้นไปพร้อมกับบอลลูนฮีเลียม และสวมชุดปรับแรงดันแบบพิเศษ ที่ใช้ผ้าไฟเบอร์กลาสและวัสดุสังเคราะห์ เพื่อช่วยป้องกันการเสียดสีและทนความร้อน จนนาทีระทึกก็มาถึง เฟลิกซ์เปิดประตูออก เขากล่าวถึงวินาทีนี้ว่า ตลอด ห้า ปีในการเตรียมความพร้อม เขาเหมือนติดอยู่ในคุก แต่ตอนนี้เขาจะเป็นอิสระแล้ว และเฟลิกซ์ก็โดดลงมา หลังจากการโดดไปเพียง ห้าสิบ วินาที เขาก็ทำความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเขาได้ทำลายกำแพงเสียง แต่การทำลายกำแพงเสียงนี่เอง ทำให้เขาสูญเสียการควบคุม และหมุนตัวอยู่กลางอากาศ แต่เฟลิกซ์ก็สามารถควบคุมการหมุนนี้ได้ และลงถึงพื้นได้อย่างปลอดภัย ซึ่งเขายังกลายเป็นมนุษย์คนแรกที่ทำลายกำแพงเสียง โดยไม่ใช้เครื่องยนต์ครับ